สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ เจอกันเหมือนเดิมกับพี่น้องพาเฮง วันนี้ก็แนวทางดาวโจนส์นะคะ ดาว VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกติ เมื่อวานพี่น้องลงคลิปให้อยู่นะคะ เมื่อวานลงคลิปให้อยู่ เมื่อวานมาดูผลดาว VIP นะคะ วันที่ 8 มีนาคม เมื่อวานดาว V ออก 38156 พี่น้องให้เด่น 1 กับเด่น 6 เข้ารูดนะคะ รูดเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ เมื่อวานนี้ แต่ว่าตัวเจาะไม่มา ตัวเจาะไม่มานะ พี่น้องจับให้ 63 68 69 แต่ว่ามา 56 1 ก็จับให้แค่ 14 15 16 มา 18 81 นะคะ 3 ตัว 168 ทำไมไม่ออก681 เนาะ ถ้า 681 เราก็จะได้ 3 ตัว พลาดไปนะคะสำหรับ 3 ตัว แต่ว่า 2 ตัวสายรูดเด้ง ก็ปังๆกันไปนะ วันก่อน 3 เด้งสายรูดนะคะ วันก่อน 3 เด้งนะดาว VIP วันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 3 เด้ง เมื่อวานนี้วันที่ 8 2 เด้งนะคะสำหรับดาว VIP ก็เฮงๆปังๆกันไป ใครได้พี่น้องก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ใครได้บ้างใครปังบ้างนะคะ ทีนี้มาดูผลหุ้นดาวโจนส์ปกตินะคะ ผลหุ้นดาวโจนส์ปกติเมื่อวานนี้นะคะ ออก 2 6 4 7 4 หู4บน 4 ล่าง พลาดแต้มไป พี่น้องให้ 5 กับ 3 เขาก็แทรกเลยนะคะ 6 กับ 4 6 กับ 4 และกันให้ 8 4 มา 7 4 กำเลย เจริญพรเลยนะคะ เมื่อวานนี้สำหรับหุ้นดาวโจนส์ก็ต้องขออภัยด้วยนะ หลุดไปนะเมื่อวานนี้นะคะ ให้ 5 กับ 3 มา 6 กับ 4 ผิดคาดเลยเมื่อวานนี้ผิดคาดเลย ผิดคาดเลยจริงๆเมื่อวาน สัปดาห์นี้ก็เมื่อวานวันอะไรเอ่ย เมื่อวานวันอังคารเนาะ วันจันทร์ให้วันจันทร์เข้านะ สัปดาห์นี้วันอังคารหลุด วันอังคารหลุด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อของวันนี้คืนนี้คืนวันพุธที่ 9 มีนาคมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ส่วนเมื่อวานพลาดไปก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันนะคะ ดาว VIP คืนนี้พี่น้องให้เด่น 8 กับเด่น 4 นะคะ เด่น 8 กับเด่น 4 8 0 8 2 8 4 4 1 4 2 4 7 กัน 90 แล้วก็ 91 นะคะ 284 208 480 แล้วก็ 147 3 ตัว ติดไปด้วยนะคะ ตัวละ 1 บาทก็ได้ <laughs> 3 ตัว บางทีก็มาอยู่นะ เฉียดไปเฉียดมาอยู่แต้มเนี่ย วันไหนอะวันก่อนนู่นเนาะวันก่อนที่ออกอะไรอะ088อะพี่น้องให้188ไปนะคะ ออก088แต่มีสมาชิกถูกนะเขาจิ้มผิดค่ะจะจิ้ม1นั่นแหละแต่เป็นมือไปโดน0นะคะแล้วก็ผิด ก็ปังไปเลยได้ทั้งตรงได้ทั้งโต๊ดเลยนะคะได้ทั้ง2ตัวด้วย88ก็เฮงกันไปดาววีนี่เข้าต่อเนื่องมากี่วันแล้วเนี่ยเข้าดีนะช่วงนี้ดาววีเข้าดีมากยาวมาเลยนะคะตั้งแต่28เพิ่งจะมาหลุดเมื่อวันที่6หลุด1วันแล้วก็นี่เข้ามา2วันติดเด้งด้วย3เด้ง2เด้ง สำหรับวันนี้ก็ ขอให้เป๊ะขอให้ปังแต่ก็ยังไงก็เบาๆหน่อยนะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ลุ้นกันเบาๆนะคะลุ้นกันเบาๆไม่ใช่ว่าอุ้ยวันนี้ต้องอัดหนักมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแบบนั้นไม่ได้นะคะ <laughs> แบบนั้นไม่ได้นะคะไม่สนับสนุนนะเอาแค่พอหอมปากหอมคอนะคะพอหอมกำไรนิดหน่อยก็ยังดีใช่ไหมคะได้น้อยดีกว่าเสียมากเนาะทีนี้เราไปดูหุ้นดาวโจนส์ปกติกันค่ะ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้พี่น้องให้เด่น5กับ9ให้เด่น5กับ9นะคะ พี่น้องมองไปที่บวกนะอันนี้บวก มองไปที่บวกนะคะเพราะว่าเมื่อคืนเขาก็ลบลบบวกบวกเหมือนจะปิดบวกอยู่นะแต่ว่ามาท้ายมาลบตอนท้ายๆนะคะก็สรุปก็ไปปิดลบไปแต่มองว่าวันนี้อาจจะมาบวก ถ้ามาบวกก็คู่กับ9นะคะคู่กับ9แต่หน้าลบก็คู่เดิมนะคะก็จัดคู่เดิมคือ5กับ9เหมือนกันเพราะว่า ถ้าเข้ามาหน้าถ้ามาหน้าลบมาท้าย5ก็คู่กับ9เหมือนกันฉะนั้นก็รูดนะคะรูด5รูด9โอกาสเด้งพี่น้องอาจจะจับคู่ให้พลาดนะโอกาสเด้งนะคะเพราะว่าทั้งบวกทั้งลบ ถ้าบวกหลัก10 5กับ9แต่ต้อง5สูงๆนะถ้า5ต่ำๆก็คู่กับ8สำหรับบวกวันนี้เขาจะมีคู่กันแบบว่า2หลักอ่ะแต่ว่าพี่น้องมุ่งไปที่5 5กลางๆ5สูง5กลาง5ไปสูงนะคะแล้วก็เขาจะคู่กับ9แต่ถ้าหน้าลบถ้ามาท้าย ก็ท้าย5ท้าย9อยู่ดีเอาเป็นว่า5กับ9แล้วกันค่ะ นะคะสำหรับคืนนี้54 56 57 90 92 93กัน84แล้วก็37ด้วยนะคะหลักร้อยพี่น้องมุ่งไปที่1แล้วก็8 1 5 4 1 5 6 8 9 0 8 5 7นะคะสำหรับหลักร้อยก็ คืนนี้มาลุ้นกันต่อว่า จะยังไงนะคะเมื่อวานหลุดไปละเมื่อวานหลุดละวันนี้ก็ขอให้เป็นของเราแล้วกันเนาะขอให้เป็นของเรา นะคะสำหรับแฟนคลับดาวโจนส์ทั้งดาว VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกติคืนวันพุธที่9มีนาคมนะคะ ยังไงก็ ขอให้เป๊ะขอให้ปังพลาด ผิดพลาดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะเนาะมีเป๊ะมีปังมีปังมากปังน้อยใช่ไหมคะ สำหรับคืนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องด้วยนะเพื่อจะได้มีกำลังใจนะคะ การกดไลค์การกดแชร์ก็จะได้ ช่วยสนับสนุนให้ YouTube เขาเห็นว่าช่องพี่น้องมีคนสนใจเขาก็จะได้ผลักดันคลิปพี่น้องขึ้นช่องพี่น้องขึ้นนะคะเป็น จะได้ มีสมาชิกเพิ่มขึ้นจะได้มียอดวิวเพิ่มขึ้นมียอดไลค์เพิ่มขึ้น นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ